ยายทองอยู่ในป่าฟักทองเพื่อนๆ ฟักทองกะย้านแต่บ่ได้เป็นหมากเด้อจ้ะ พอตะล่มพุ่มลงกะ ดอกตัวผู้บ่ทันได้มาอยู่ ดอกตัวแม่มาก่อนดู ดอกตัวผู้บ่ทันได้มาอยู่ อยากเป็นคักอยากเป็นแน่เพื่อนเอ้ย แล้วมึงดูจ้ะ อันนี้ก็หนึ่งข้อ ถัดมานี่ก็ยังเป็นหนึ่งข้ออยู่ ยายทองสิเลือกเอาหมากใดหมากหนึ่งไว้เนาะจ้ะเนาะ เริ่มทยอยออกหมากแล้วเพื่อนๆ จ้ะ เริ่มทยอยเป็นดอก ที่เฮาเหลียวเห็นเหลืองๆ นี่เป็นดอกตัวแม่ บ่แม่นดอกตัวผู้เนาะจ้ะเนาะ ดอกตัวผู้บ่ทันได้มา ดอกตัวแม่มาก่อน ใจฮ้อนคักแน่ ดอกตัวผู้หัวกะส่ำนี่แหมจ้ะนี่ ดอกตัวผู้นี่หัวกะส่ำนี่แหม นี่ มันสิติดให้ยายทองบ่ เขาสิผสมเกสรกันแบบใดเนาะจ้ะเนาะ ดูจ้ะ ขนาดแหนงมันนี่จ้ะ อันนี้เป็นเครือแหนง อันนี้เป็นเครือที่ยายทองจับอยู่นี่ ดูจ้ะ อันนี้เครือแหนง เครือแหนงเป็นหมากเสยเพื่อนๆ ยายทองว่าสิตัดออกเบิดเครือแหนง ยายทองสิบ่เอาไว้เนาะจ้ะเนาะ ยายทองหัวก็เอาปุ๋ยมาหยอด หัวก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ มึงดูจ้ะ การเป็นหมาก อันนี้คือดอกตัวแม่ ดอกตัวแม่เขาเป็นออกมา เขาสิมีหมากมาพร้อมเด้จ้ะ เขาสิมีหมากออกเตรียมพร้อมมา เตรียมพร้อมเป็นลูกมาพร้อมนะจ๊ะ มึงดู คือเป็นคักเป็นแน่แท้เพื่อนเอ้ย ยายทองหัวกะหยอดปุ๋ยไว้มื้อวานนี้ บ่ทันได้หดน้ำอยู่จ้า ยายทองมาตัดจ้ะ นี่ยายทองมาตัด ตัดออกย้อนออกแหมเพื่อน มึงดูหมากน้อย ขนาดอันเครือแหนงเด้นี่จ้ะ บ่แม่นเครือตัวแม่เขา เครือตัวแหนงเขาเด้นี่จ้ะ มึงดูการออกหมาก มึงดู ยายทองเลยมาตัดย้อนออก ยายทองย้านมันดกโพดแหมจ้ะ ยายทองย้านมันดกแฮงเนาะจ้ะเนาะ ยายทองก็เลยสิมาจัดการตัดออกทั้งเบิดนี่จ้ะ พู้นเหลียวไปพุ้นมีดอกตัวแม่เหลืองหลายคักเพื่อนๆ ดอกตัวแม่ก็ได้ ยายทองก็ปลูกซุปีจ้ะ ปลูกหม่องนี้ซุปี แต่ว่าสิปลูกหลายกว่านี้ ปีนี้ยายทองปลูกน้อยเนาะจ้ะเนาะ อายุหลายขึ้นปลูกของน้อยลงพะนะ มึงดูจ้ะ มึงดู มันเป็นหลายอีหลีเด้เพื่อนๆ มันบ่แม่นนั่นเครือตัวแม่แหม ก็ยายทองสิเอาออก มันสิจับให้ยายทองบ่ ดอกตัวผู้ยังไม่มา แต่ว่าตัวเมียมาก่อนนะแม่จ้ะ มันบ่มาพร้อมกันเนาะ ยายทองก็เลยย้านบ่จับ จ้ะ สวยๆ งามๆ บักฟักทองก็งามงามเลยจ้ะ นี่งามคักงามแน่ ขนาดใบเขาตั้งขึ้นมานี่ เลยเข่าของยายทองขึ้นมาเนาะจ้ะ ขนาดยายทองหัวก็หยอดปุ๋ยบ่ทันได้ขึ้นน้ำอยู่นี่จ้ะ หัวก็หยอดปุ๋ยไว้ บ่ทันได้ใส่น้ำอยู่ ขออนุญาตเพื่อนตัดยอดแขนงฟักทองก่อนจ้ะ ตัดออกทั้งหมดเลยวันนี้